สวัสดีครับผมก็ ตอนนี้อยู่กับช่วงรีวิว Plugin นะครับเหมือนเดิม ก็นี้ครับเรามี Plugin มาแนะนำอีกหนึ่งตัวครับน่าใช้งานมากนะครับผม เป็น Plugin มินิเกมนะครับชื่อ Plugin ว่า MINIGAME PARTY นะครับ SK ครับ แป๊บนะครับขออนุญาต เราไปออก Facebook มาแล้ว ไม่ไหวครับเดี๋ยวมันเด้งเยอะ MINIGAME PARTY นะครับ วันนี้เราจะมา test ในเวอร์ชันเดิมครับ 1.7.2 นะครับ เป็นมินิเกมน่าสนใจหนึ่งตัวเลยนะครับผม มันจะเป็น plugin แบบว่า ปกติเราต้องมานั่งสร้างเองด้วยใช่ไหมครับบางส่วนเหมือนแบบพวก TNT Run นะครับ Color Surfer นะครับ ต้องมาสร้างเองใช่ไหมครับ Stadium แต่นี้มันจะสร้างมาให้เลยนะครับ เราสามารถโหลดไปวางปุ๊บแล้วเราก็ setup ได้เลยนะครับ เป็นอะไรที่เด็ดมากนะครับ แต่บางส่วนเราก็ต้องแต่งเองนะครับ โอเคโหลดก่อน โอเคครับเราได้ plugin มาละ เอาไปวางไว้ในตัวเปิดเซิร์ฟเรา 1.7.2 นะครับ วาง plugin ไปมินิเกม กด run server ครับ เก็บแล้วออกตัวนี้ไปก่อนเลย ไปนะครับเข้าเกม โอเค ตัว run server นะครับ ขออนุญาตเปิดเต็มจอเหมือนเดิม มาที่เซิร์ฟ test ของเราเลย โอเคครับเราจอยเข้ามาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นที่ผมทดลองไว้นะครับเราจะขอเปลี่ยนที่ว้าย มาครับกับตายครับ เราขอเปลี่ยนที่ก่อนนะครับ มันดูมันยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวไกลก่อนเลย ปรับโหมดเป็นเช้านะครับเพื่อจะไม่ต้องไปนั่งไล่ผีครับ NB back ครับ โอเคเก็บก่อน ประมาณนี้น่าจะพอแล้วนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับก่อนเราจะมานี้ครับเราต้องเซตก่อนว่า plugin ติดยังครับ PL Vedit Cover Feature Super Size ยังไม่ติดนะครับตอนนี้นะครับขออนุญาต มี Health ก่อน ยังไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต เช็คก่อนละกัน ใน plugin ถึงไม่ติด จุด2ก็ MINIGAME PARTY มันไม่ติดอ่ะ reload ครับ อย่างเอ่ย มันไม่ติดจริงด้วย Vedit ก็ไม่ติดใช่ไหม Vedit ติดอยู่ ตอนนี้เราลงกับ Vedit Party เราขอดูที่เวอร์ชันที่เราโหลดก่อนนะครับ ขอโหลดตัวใหม่แล้วกันนะ คือตอน test เรายังติดอยู่นะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ติดแล้ว ขอโหลดตัวใหม่นะครับ MINIGAME PARTY โอเค ก็จะเป็น 1.7.2 ขอโหลดเป็นตัวล่างแล้วกัน RO3 โอเค กดก่อน โอเคครับ โหลดมา ลบตัวเก่าทิ้งครับ เปลี่ยนชื่อ เอา1ออก โอเค Copy ครับ ID reload 1ที โอเคครับ ขึ้นแล้วนะครับ มินิเกม โอเคครับ อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับ ปกติเลยว่า พวก มินิเกมนะครับ เราก็จะมีห้องล็อบบี้ครับ อันนี้ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับผม ก็จะทำการเปิดคำสั่งก่อนนะครับ พิมพ์ไป help ก็จะมี help MINIGAME PARTY โอเคครับ แล้วก็จะมี mgp นี่ครับ ก็คือคำสั่งนะครับ แล้วอย่างแรกครับ เราต้องสร้างล็อบบี้ของเขาก่อนนะครับ เราสมมุติเราจะทำเราเป็นล็อบบี้บ้านๆนะครับ ก็จะมีเสาสี่เสานะครับล็อบบี้ โอเคครับล็อบบี้เสาสี่เสา แล้วก็จะมีป้ายบอกนะครับล็อบบี้จ้าอะไรอย่างนี้นะครับ เรามีป้ายบอกนะครับล็อบบี้ ล็อบบี้นะครับ แล้วก็เราก็พิมพ์ครับ mp set lobby โอเคครับ save main lobby ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับมันจะเป็นขั้นตอนที่มันจะสร้าง stadium ให้เรานะครับ แต่ก็อาจจะ lag นิดนึงนะครับ ไม่นิดแล้วครับ mp setup ครับ ตอนนี้ครับก็ทุกอย่างจะค้างอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่ามันอะไรนะครับ ก็มีโอกาสจะหลุดได้นะครับ เราก็ต้องนี้เราต้องรอนะครับ รออย่างเดียว รอให้มันรันอะไรเสร็จนะครับ ตอนนี้กำลังค้างนะครับ นี่ครับหลุดละ รอแป๊บนะครับ รอจนกว่า มันจะอันนี้เหมือนจะกลับเป็นเลขหนึ่งนะครับ กลับไปได้ อ๋อนะครับช็อตชื่อเรายังค้างอยู่ ซึ่ง Plugin นี้ครับ ก็จะเป็นมินิเกมหลายรูปแบบนะครับ ชื่อก็บอกนะครับว่า MINIGAME PARTY นะครับ ก็จะเป็นแบบว่า คือเขาจะรวมทุกๆอย่างนะครับ ส่วน permission นะครับ ก็คงไม่ต้องสอนนะครับ น่าจะเซตกันเป็นนะครับ ถ้าเซตไม่เป็นก็ ทักมาสอบถามได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลงกลุ่มเมดนะครับ ก็เลยยังเซตโชว์ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ทักถามนะครับ ไม่เป็นไรครับ ตอบได้เสมอ ตอนนี้ก็ได้นะครับ ลองเข้าไปดูครับ นี่ครับ stadium ของเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ล็อบบี้แล้วก็มืดเลยครับ คือพื้นที่มันจะใช้เยอะมากนะครับ แล้วผมก็บอกไม่ได้ว่ามันจะหันไปทางไหนเซตไปทางไหนนะครับ ต้องลองกะเอาเองนะครับ ส่วนมากเขาก็ไม่ทำกันในเมืองอยู่แล้วล่ะ โอเคนะครับ เราสร้างล็อบบี้เรียบร้อย คำสั่งนะครับที่เราจะเอาเข้านะครับ ก็จะเป็นให้เราพิมพ์นี้ครับ slash party นะครับ แค่นี้ครับปั๊บนี่ครับ มันก็จะขึ้นเป็นตัวสีม่วงครับ ถ้าเราจะเข้าร่วมนะครับ ก็กดไปเลยครับปั๊บ You are now playing Smoke Monster Avoid the Smoke Monster คือตอนนี้เรากำลังเล่นมินิเกม Smoke Monster นะครับ ก็ แล้วแต่นะครับว่ามันจะเป็นยังไง เพราะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน Smoke Monster แต่มันจะมีหลายด่านมากนะครับ เราจะขอเสกอาหารออกมาหน่อยแล้วกัน ครับเริ่มละ You do swift destroy the food under you of the make for loser คืออะไร อ๋อ มาให้เราตีครับด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็น chicken tag นะครับ ผมก็ เหมือนจะเป็น pass the chicken to auto มันจะเป็น เหมือนจะต้องเล่นกับเพื่อนนะครับ มันเหมือนเป็นแท็กครับว่าใครเป็นแบบตัวใบ้นะครับ คือต้องเล่นกับเพื่อนครับ เอาง่าย เล่นกับเพื่อนไม่ได้ก็ รอเฉยนะครับ อันนี้ กิจกรรมแต่ละกิจกรรมครับ มันก็จะมีเวลาบอกนะครับ เห็นไหมตรงนี้จะมีครับ 30 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนกิจกรรมที่เราเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแต้มนะครับ แต้มเราจะเป็น0อยู่ อันนี้ก็จะเป็นผู้เข้าเล่นนะครับ อันนี้จะเป็นเวลา ส่วน name tag นี้เราต้องมีเพื่อนนะครับ แต่วันนี้เราไม่มีเพื่อนเลย เพื่อน ไม่อยู่นี่ครับผม ก็เลยเอามา test ไม่ได้นะครับ เรารอเวลานะครับ tag เอาตีหมูเล่นนะครับ ไป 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 นะครับ กิจกรรมต่อไปครับ ก็จะเป็น This is tracking ครับ อันนี้มันบั๊กครับด้านล่างโอเค อันนี้ครับมันข้ามมา <laughs> คือเซิร์ฟต้องแรงหน่อยนะครับจะใช้ plugin นี้ Slap Fight นะครับเขาจะให้ดาบมาครับแล้วให้เราตีกับเพื่อนนะครับมันเป็น เหมือนกับแบบว่าไอ้ดาบเนี้ยมันจะตีกระจายนะครับไม่ใช่ตีกระจายตีกระเด็นนะครับ ก็เหมือนสู้ fighting อะไรอย่างเงี้ยนะครับประเด็น ใครตีกันเหมือนใครตกก่อนก็แพ้ไปนะครับแล้วก็จะตกเลยนี่ครับ ก็จะเป็นต่อไปครับ minefield นะครับผมก็คือ ห้ามเหยียบไอ้พวกนี้นะครับถ้าเหยียบก็จะกลับมาเริ่มใหม่ โอเคนะครับ ครับนะครับ นะฮะมันก็จะกลับมาเริ่มใหม่ แต่ถ้าไปฝั่งนู้นได้ก็ finish ไปนะครับผม ก็จะยากนิดนะครับโอ้ยไม่นิดละ ยากเลยครับแต้มเราก็จะลบด้วยนะครับ โอ้ย แย่ครับ ขอเปิดเป็นอย่างนี้ จ่อ พลาดนิดเดียวครับ แต้มหมดเลยนะครับพอโดดลงไปด้านล่างนิดเดียว13 วิครับเราคงไม่ทันแล้วนะครับ เกือบถึงนะครับก็ เตรียมต่อไปครับก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเหมือน Jumper Run นะครับผมก็ แท้จริงนะครับ กิจกรรมนี้ครับที่ผมไปสืบมานะครับ คือเราต้องสร้างสนามเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสร้างเป็นเส้นๆเองนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราให้มันให้เราสร้างเหมือนแบบเป็นแถบยาวๆเองนะครับส่วนตรงนี้ ก็ไม่ยากหรอกครับก็สร้างปกติครับเอา ก้อนๆมาวางนะครับก็วางไปวางวางวางเป็นเส้นๆเอาไว้กระโดดนะครับเฉยๆ ก็ standby สนามเองนะครับซึ่ง ก็คงทำได้อยู่แล้วครับพวกแอดมินหลายๆท่าน ส่วนตอนนี้ก็ test ให้ไม่ได้นะครับก็ขอข้ามไปก่อนเลยแล้วกันก็ลองทำกันเองนะครับซึ่งข้อมูลอาจจะไม่แน่นพอนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผม จุดนี้ครับก็เหมือนกับสร้างเองหมดเลยนะครับ ก็ โอ้ย โดดออกเลยก็ไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น Death End นะครับ เหมือนเป็นอันสุดท้ายนะครับก็นี่ครับเหมือน คือคนรู้จักนะครับก็ TNT Run นะครับ แต่เหมือนจะเดินขึ้นหน้าอย่างเดียวนะครับ TNT Run ตัวนี้ไม่มีคำว่าถอยหลังครับเหมือนแบบหักลิฟต์ Sheep Freezing นะครับผมก็น่าจะเป็นตัดขนแกะครับแย่งกันตัดนะครับ ใครตัดไวก็เอาแต้มไปนะครับอะไรน่าจะประมาณนี้นะครับ อ๋อไม่ได้ตัดเอาแต้มไวนะครับก็ใครได้เยอะก็เหมือนเป็นแต้มไปเฉยนะครับ มันก็น่าสนใจนะครับ plugin นี้เพราะว่าถ้าสมมุติเราไปเล่นอย่างเงี้ย แล้วก็สมมติใครชนะได้แต้มเงี้ยก็เอาแต้มไปเลยอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ plugin บางครั้งก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ขออภัยด้วย plugin นี้เราก็ได้แต้มมาแล้วครับ14 แต้มโอ้โห plugin นี้มันตัว ไอ stadium นี้มันตัวแจกแต้มเลยนะครับ โอเค อีก16 วิครับ เก็บแต้มมันนะครับ ก็ทั้งหมดมันจะมี 11 stadium นะครับ ที่บอกกันไว้แล้ว ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดก็ใต้ description นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนจะให้เราสู้กันนะครับ Last Archer Standing คือ choose the altar with the boy with the bow ก็คือการยิงคนอื่นครับ ด้วยธนูครับ มีลูกจำกัดนะ เรายิงหมูแทนนะกันจ้วก หมูก็เหมือนคนนะครับ ตายซะ อันนี้ครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ MINIGAME Party นะครับ ก็ให้เราทำหลายแบบเหมือนกัน เราจะขอ destroy ตัวเองเลยนะครับ ครับนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ เหลือ อีกหนึ่งอันปลา Color Match นี้น่าจะเป็น อ๋อ Color Surfer โดยรวมนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ คือเหมือน plugin ตัวเดียวนะครับ รวมมินิเกมแบบครบครันเลยครับโหไวมากครับ ไม่เหมือน Color Surfer นะครับ อันนี้ ไวจริงครับ ดำก็คือดำเลย ไม่มีแบบจิ้งตองจิ้งตองจิ้งตองนะครับ คือต้องมองให้ไวจริงๆนะครับ เงินไม่มีแล้วครับ ตกแจะตายนะครับ ก็ you are ที่1นะครับ next round 30วิ I can be ถ้าคุณจะออกหรือว่าจะเล่นต่อ ถ้าสมมุติ คือมันเป็นโหมดเล่นต่อเนี่ยครับ ถ้าเราจะเล่นต่อก็ให้เราไม่ต้องพิมพ์อะไรนะครับ รอ 30 วิ แต่ถ้าเราจะออกก็ MP leave นะครับ หรือทำป้ายไว้นั่นแหละ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนจบนะครับ ก็ฝาก Subscribe และไลค์ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจในการทำต่อไป เดี๋ยวก็จะหา plugin ดีๆครับ เด็ดๆมาให้นะครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ